ฟังโอ้ยความตาย
สัวข่อยสิได้เงินมาให้เจ้ายืมข่อยว่าเจ้าขึ้นคู่ซึกในตัวบ่ว่าข่อยทรมานสมัยหาเงินหาคำก็ดี
อันยามเอ
ใส่เงินทุน้
ย
ย่อย
ยามได้ยินไปความตานใจบ่หวานเอ้ยเมตตาโด
มันสิบานบ่แนวเป็นหนี้คน เขามาถามให้ใจสิเป็นใจบาน
โอ้ยเดโน ขานเข้าไป กันไกลไกล กันเข้าไป กันไกลไกลไปจ่าเบากันโต
เงินเขากับแก้วเขายืมพร้อมกันเขาส่งไปแล้วยังแต่เจ้าผู้เดียว
สาธุเด้อให้ข้าน้อยขอน้ำ แม่จันหอมเอ้ยให้ข้าน้อยขอกันขอไว้ อีกเดือนเนาะท่านต่อไป ข้าน้อยขอกันไว้
สิขอฮอดซ้ายอีกล่อมานี่มันหล่นแล้ว
โอ้ยเดโน เจ้านายเอ้ยขอพรนี่ไว้สากรบาดบามีขานว่าตายสินำใส่ กันสู่อัน บาดนี้โน เต้าเลยจนลืมปัญญาเย่ ได้แต่โยกขันมือขอ ประนมเจ้า อีกเน ทา
บ่ได้บ่ได้
โอ้ยแม่จะน้อมเอ้ยบ่ทานมีดอกเงินปอน ขอยืมอีกครั้งเด้อแม่ตา สงสารคอย ขันเมียเด้อ โอ้ยโอ้ยยานั้น
ว่าจังได
แม่จันหอม แต่ส่วนนี้ขน่อยขาดเงินที่สุด ขน่อยคิดว่าให้ขน่อยยืมอีกแน่เป็นหยัง ให้ขน่อยขอยืมต่ออีกแน่เป็นหยังจังสี่ห้าสิบล้าน
คือสร้างเป็นตายได้ไหมบัดนี้ หนีเก่ายังบ่ทันใส่ว่ามาถามหนีให้บอนบอนผลสุดท้ายว่าขอยืมต่ออีก
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
เจ็บประสาทเนี่ยบัดนี้เด้อ
บ่ได้คุณลืมคุณ แม่จันหอม
แม่ แล้วแต่แม่สิคิดตัวตัวนี้เด้อ หนีเก่ายังบ่มีใส่แม่
ว่าจังไดเจ้านาย ขันว่าจังสันเนี่ยขน่อยนี่จะขอยืมเงินอีก ยืมบ่หลายดอกซ้ำสี่ห้าสิบล้านนี่
ฮะ
โอ้ย เอาโพดใช่ไหม
บอกบุญเอ้ย
กันลูกขน่อยได้เงิน ขน่อยก็จังสิแทงบาทเดียวโลด
แม่
สิว่าจังได
ตาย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 
จักว่าดีของเราดีบ่จักถือของเราดีบ่จัก
ตา
โตเก่าพอท่านได้ใส่
ย แม่จันหอมแม่จันหอม
แม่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 
แม่จันหอม
อดเอาซะ คัดว่ามันเป็นจังสี่กะลิตนเราเนี่ย โตเก่าแล้วบ่มีใส่ บางที่เรายืมตัวใหม่ไปแล้วไปหมุนเลย หมุนกลับขึ้นมาเงินซุ่มที่เสียไปแล้วบางที่เราไหลขึ้นมาขึ้นมาจากแม่
ว่าจังสันบ่เถอะ
แม่นแม่นสงสารเราให้เราเธอเดียวเนาะเอาอันนี้เป็นเธอที่สองเธอที่สองมาเนี่ย
เอาเธอเดียว อันเธอที่สองเนาะบัดนี้
เออถือว่า
แม่จันหอม
เออ
คันแม่จันหอมให้ขน่อยยืม บางทีขน่อยก็สิเอาไปหา ไปหาคิดขายคิดขายแล้วก็สิส่งให้ลูกไปนำ
เอาให้เราแม่เอาให้เราซะเอาให้เราซะ
มาหามันได้สนี้
เอาให้เรา
ห่วย
ขน่อย
แต่ว่ามีขอแม่บอกเราเนี่ย มีขอแม่ไหน
ห่วย
เอาเงินแม่ข่อยไปแต่ข้างก่อนยังบ่เลยให้
ธรรมดาเด้เนาะ
โดยขน่อยบ่ได้ให้
แต่เดี๋ยวนี้เจ้ายืมเอาอีกเทื่อที่สอง
โดย ขอบใจเด้อ เจ้าขอบใจเด้อเจเด้อ
มาพี่บ่ต้องป้อนเขาทงเพิ่นบอกไว้ใส่นี่เอามาพี่
บ่ทันได้ใส่ในช่วงนี้
โอ้ยบักฮานี่คือสร้างเป็นแท้
ถ้าใส่บาทเดียว
บ่ใส่เทื่อเดียวเทื่อย่ามก็เอา ใส่นี่
บ่ได้สำนี้
เอา นี่เงินเนี่ย
เพิ่นได้ลบไปแล้วนี่
เอาให้แต่ว่าต้องการอย่างเดียว
ต้องการอีกอย่างน้องกันหน่อย
ใบที่ดินเฮือนที่ดินหน้า
แสดงว่า
ที่ดินหน้า
เอาเงินเอาเงินครั้งนี้นะ
ต้องมีสิ่งที่ประกันสุดก่อน
จำนวนฮะ เดี๋ยว
เบ้าจากันธรรมดา
สุดก่อนมันก็กลายขึ้นไปหาสิบล้าน
ขันสัน
เออ
สุดนี่นี่หาสิบล้านมันทอกันแล้ว
เป็นร้อยกว่าล้าน
มันจะบ่มีใบค้ำประกันให้จังได
ขันสันขน่อยก็มีที่ดินอยู่
เอามา
อ่า ตอนหนึ่งขน่อยก็สิเอาจำเอาเงินจำนวนห้าสิบล้านนี่
เอาไปไว้
สุดก่อนก็หาสิบล้านสุดนี้ก็หาสิบล้านมันเป็นดอยด้านเดียวเข้าใจบ่
เบิด ที่ดินของขนอยเบิดเท่านี้แล้วขนอยสิจำเอาเงินห้าสิบล้านพอได้ส่งให้ลูกเฮียนถ้าลูกได้กินเงินนี่ก็สิแทนเบิดบาทเดียวเลยเลย
ขอเบิ่เด้อ
โด
อย่าสิว่าบ่สัญญาอย่าสิว่าบ่ให้ใบใบตาดินเด้อนี่เด้อ
โดย โดย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองถ้าหากว่าบ่ได้ใบตาดินตัวนี้คอยต้องเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างในไห้ในหน้าในบ้านในเฮือนเพราะว่าใบตาดินตัวนี้มันอยู่ในมือของข่อยแล้ว
ไป
ไปตาเฝ้าเมื่อ
โดย
จื้อไว้
ไป
ขอบอกขอบใจเด้อ
เอา
เออ
บักหลาก็ยังมีมกน้ำมกน้ำใจให้ยืมอีกตั้งห้าสิบละ
เฮ้ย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 
โดยโดย
ตัวหาสิบล้านให้ยืมอยู่
โดย
อันนี้ใบที่ดินหน้าที่ดินบ้านเอาตัวนี้ใส่ดีก่อนซะมั้งเออเอามามาเอาซ้ำอีกก็เอาก่อนตัวกูให้ตัวกูให้ให้กูป้าให้ขึ้นแต่ว่าตัวนี้กูสิกลัวก่อนเออ
โดย เอาเอาเป็นขี้ดอก
เออเอาเป็นหลอก
ตื่นตื่นไปเนี่ยเลยเด้กันหน่อย
เออเพราะอะไรมันตื่นไปน้ำแน่เออเพิ่นเพิ่นสิมาเอา
เสียเอาเงินใส่เด้
ไปเราเป็นห่วงเงินห่วงคำไปจะลดหายอยู่ลมอ่าวสะบอพอไหว้
ซื้อยากินอีกวันนี้ โอ ยจังใดกะสร้างได้เงินจำนวนนี้ก็ก็ดีใจเม็ดสิเบิดปันใดทุกปันใดกะสร้างเม่นสิทาเอาเงินไปส่งให้แต่ลูกเรียนความหวังก็อยู่แต่น้ำลูกชายเท่านั้น
สาวบ้านนาวาแต่แยกทางน้องบ่ส่งข่าวเด้อไปมีผู้บ่าวได้เดิมเก่าสะบอดนอนางอีกดนปันคอยน้องอยู่หน้าเส้นทางคอยทางตาหวานนกทานบอกคืนมาจอยกระต่ายไม้จันฝันแหนแทนยังเฝ้าคอยน่าจะโทรหาจักหน่อยขอให้คนคอยให้หัวแย้มเบิกบาน
โอ้ย จะเป็นข่อยอุกข่อยอัง คิดแต่น้ำโลกไส้เท่านั้นล่ะ ไปตั้งหาหกเจ็ดปีเนี่ย ได้เฮียนหรือบ่ได้เฮียนกับบอกข้าวบอกข้าวเอาแต่เงินไป โอ้ยถึงปันใดเด้ลูกมันจะได้กินเงินลำคำเดือน จังสิลำสิรวยน้ำเขา
เดี๋ยววันนี้
ตาย
หมอสอนใส่กลับขึ้นสู
คิดแล้วคิดแต่น้ำสอนใส่
่บ้านนอสู่บ้านพร้อมกับเสี่ยวนอของตนนี่แหละ โอ้ยหวังสิไปเอาเงิน ระหว่างทางน้องเจ้า ส่วนว่าพ่อของเฮานั้น สิว่าจะ จังใดน้อง ลาเสียวเอ้ยมีอยู่บ่น้อพ่อเจ้า คือคำเว้า แม่นสั่งมาโอ้ยน้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ต้อยต้อย
เสี่ยวเอ้ย
โอ้ย
เฮาได้สั่งความไว้ถึงทั้งพ่อของตน ว่าให้ไปหาเงินว่าจังไดนอเจ้า เราสิมีอยู่บ่พ่อของเฮานั้นสิหาเงินไว้หรือไปห้าสิบล้านคำบอกไว้ทั้งเจ้าสิว่าจังไดมึงว่าเราสิได้อยู่บ่เสี่ยว
จักแล้ว ทราบสิได้เงินห้าสิบล้านมันมาธรรมดาหรอกโอ
จังได้ก็อย่าเว้าซอยกันนะเสี่ยวเด้อบัดนี้เด้อคันบ่ได้เงินมาตายคักๆกูขายหน้าขายปืนได้บ่นี่
ย ครับ
พอ
กูสิลอกเบ้าซอยอยู่หรอก
เสียงผู้ใดเนาะบัด ผู้ใดเนาะ โอ้ยพ่อสิรอถาวันนั้นเลยลูกเด้อโชคดีเด้อลูกโอ้ยบ่นอนยามพอพอดีบักลาก่อนคำโอ้
นี่พอ
ย
นี่นี่
แม่ยังเตา
คอยเฮียนจบแล้วนี่นี่คอยสิเป็นแพทย์
มึงสิเป็นแพทย์บ่เตาโอ้ยบัดยามกูเจ็บกูไข้ก็สบายตัวลูกกูเบิดเงินเบิดทองมึงสักไข่ปุ๊บเลยเนาะ
เออ เออสำบาย เกียบขา
สบาย
เกียบขาเอาเงินโดดแนวไหนกระตูบเฮาจูดมันเลย
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูสิได้เงิน
จะเป็นข่อยสิสนุกสมสบาย
ไปก็เดินเด้อ
โอ้ยเฮียนจบมาไว้เด้อเต่าเอ้ยกูแห้งเจ็บแอวอยู่กูจะไขมึงซักไข่อยู่จักเข็มว่าคือสิเศร้าเจ็บแอว โอ้ย จะเป็น วางอกไปหน่อยหนึ่งเห็นลูกข่อยมาข่อยคิดว่ามันสิมานอนอยู่พี่สันดอกเอ้า
โอ้ยจะว่าถวยมาแล้วเดินตามทางไปหาพ่อ
ผู้ใดอีกวะ
บ้านนี้พาพ่อเจ้าคงที่ว่าว่าจมหา แล้วพ่อเอ้ยพ่อ
โอ้ย
ลูกมาแล้ว
เออ เอาว่าจะไปอีเจ้ยตัวนี้
โดยพ่อ
เอา ไปจากไหนมาจากไหนล่ะเจ้ย
โอ้ยพ่อเอ้ยมักพริกกระเบิดแป้งนัวกระบ่มีป้าแดกกระบ่เห็นก็เลยเกี่ยวเขาดอไว้แต่ว่าบ่ท่านได้มัดดอกเขาก็เลยเข้ามากับอีมาไลทอง
บ่มี โอ้ย มาครับอีมาไล่ท่องบ่นี่
แมน
เป็นจังไหนป่านนี้ว่าท่านเกี่ยวเลี้ยวอยู่เขาหน้าป่าเลี้ยวเขาดกใช่บ้านที่เมื่อเขาเลี้ยวเบิดบาทเบิดเมืองพากันอยู่จังไหนนี่นี่เจ้ย
โอ้ยบ้านเมืองก็เจ้าหันมีเงินมีคำจ้างเกี่ยวพอเอ้ยบ้านเฮือนเฮาเราบ่มีหอดเงินคอยว่าสิมาขอเงินเจ้า
เนี่ย เดี๋ยว เรา กูสิมีมาแต่ใสละเงินเจย
จักเลียว
กำลัง ให้อ้ายมึงไปเมื่อกี้นี่มันมาเอาเงินตัว
เอา
พ่อ
อืมเอามาไล่
ตอนมาก็บอกลา
แล้วเราว่าลูกเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้า
เอามาบ่ท่านว้ายอีพ่อ
มันเป็นหยัง เป็นหยังเลยเจ้ย
อาจจะคือบ่บอกให้นางแน่พ่อ
เอาเอานั่งนั่งลงเอานั่งสั่น จะได้ให้บอกนั่งเนาะ เบิ่งคนนะ
พ่อ
ไม่จะได้พากันมาจังได้เดี๋ยวลังกันมาเบิดสุขูสุคนผู้ใดล่ะสิอยู่ให้อยู่หน้า ฮะ
เอากระเทียงอันนี้พ่อ
สบายดีพ่อ
เอา เถียงมันสิหูเบิ่งเขาเบิ่งน้ำบ่มาครับคนไปลักไปดูไปนี่สิไปละสิ้เห็นเหรอ
โอ ยเขาเจ้าสิรักไว้รักบ้าปานนั้นบ่พอเอาเขาเขาห้องห้ำไว้แห้งละตัวให้มันนอนไห้อยู่ในห้องห้ำมัน
โอ้ย
เขาก็เกี่ยวแล้วนะเด้พ่อ
ไปหยัง
แล้วแล้ว
แต่ว่าตอนนี้
บักพริกบักพายกับบ่มีสมออยู่ไห้อยู่หน้าบ่ได้ปลูกบ่ได้เป็นพริกเป็นจานอีหยังขี้ข้านสมอนี่กู
บักพริกแป้งนัวก็บ่
บักพริกบัก้บักพริกบักไผ่
ว่าแล ว เอาเบิ่งสภาพลูกเขยข่อยนี่พี่น้อง
ปลูก ปลูกแล้วเพิ่นเดียวพอ
เบิ่งตีล่ะ
ลูกแล้วใส่ใส่ให้หน้ายังน้อยยังเดียวหนึง
พ่อเจ้าเท่า
เฮ็ดใส่กระสุนพวกมึง มึงใหญ่ปานนี้แหละต้นเฒ่าเลยนี่ฮะ มึงบ่มีมันสมองจักดีบ่นี่ฮะ
พ่อ
บ่มีมันสมองจักดีบ่นี่ สิมาเขี่ยวคอดนี่กินน้ำกูนี่แหนกระดูกกูอยู่นี่นี่บ่นี่ฮะ
พ่อ
บ่มีปัญญาจักดีบ่นี่ ผัวมึงนี่มันสำคัญใช่ไหมนี่
เป็นอย่างพ่อคือเหตุแบบนี้พ่อ
โย เงินสิซื้อพริกแป้งนัวก็จะมาขอกู เอาหาสิแตกอีหยังละผัวเนี่ย เอามานอนน้ำซื่อๆบ่
พ่อ ถึงลูกสิเฒ่าสิแก่กระดูกกระหักแต่ไม่เพียงคนเดียวสำหรับพ่อ
กินหักกันกินได้บ่หักกันนี่กินได้บ่เงินเขา
พ่อนางเอ้ย
โย
ให้พ่อ
มึง
ฟังลูกเว้า
มาไล่เอ้ย มันเมียนความพอเลยนี่ บ่เมียนว่าพอบ่หักหักคือกันล่ะ
ให้พ่อฟังลูกเว้า
สั่งสิแล้ว
ลูกสิเล่าความเป็นไป เด้อหนู
เรามา มึงสิมีความคิดความเห็นแนวไหนนี่
โอ้ยเด้อหนู อ้ายนั้นไปในเมืองหลายปีบ่คืนคง
ปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดนี่ล่ะมันสิ จุบมันในเดือนตัวนี้แหละนี่
ย่านเพิ่นหลงแต่น้ำแน่
มันจะไปหลงผู้ใด มันตั้งใจทำใจเฮี้ยนขึ้นหยังเนี่ยมันคิดแต่น้ำพอมันก็ถามหามึงอยู่นี่
ย่านไอ้ดองแต่น้ำแน่ การเฮียนบ่เอา ใจใส่
อันนี้มันควบมึงคิด คิดไปก่อนจังสันละ
พ่อนาย พ่อเอาเงินน้อยอายบ่สงสารหน่อยผู้อยู่นำ
เอาขึ้นให้กันสิเฮ็ดหยังมันจะไปเกี่ยวกันกันหยังมึงผู้อยู่หน้าพวกมึงอยู่หน้าแล้วก็มีหน้าที่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าล่ะเฮ็ดเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ามันพาเอาแล้ว พาพากันไปหาเงิน
พ่อเอาน้ำน้อบาน ไปเอาเงินน้อส่งน้อปอหนู
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง มันเป็นหยังกูเอาไปจับแล้วมันเป็นหยัง
อีพ่อ
ฮะ
เอ๋ยญาติพ่อหลงญาติเดินหลงกันพ่อเจ้า
มึงนี่สร้างเว่าสร้างว่าอีเนาะ
ให้เบา หน่อย อีพ่อ เอ้ยเด้อพ่อเอ้ยเด้อพ่อเอ้ย พ่อ
มาไร
พ่อเสียลูกเด้อพ่อ พ่ออย่าทุ่มเทกับไอ้ได้
บ่ใครกูทุ่มเทจังเลยล่ะกูมีลูกชายแต่ผู้เดียวขัดคิดต่อมึงกับมาหาเอาผัวนี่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 ผัวมึงนี่กูจักไอ้หยังนี่สมองปะปูนี่สมองปะปูเอ้ยบักหนาโง่ๆเอ้ยเหยียบมาตายซะบ่ ฟ้าไปลูกสาวกูเอาไหม
เลยทอง
โย ซ้ำมาพริกแป้งนัวกินอีกยังบ่มีเงินนี่นี่นี่มาขอกูอีก
น้ำอ่อนไหล
โย
น้อง
กูเด็กฉันบอกแล้วมันหึงอยู่ได้กู
อ่อนเอา
เลือดขึ้นหนาในห่วยยาวยาวเขาเลยเลย มึงจะเอ้ยกูพอกูเอาเหลืองคนขี้กูรู้
อ่อนไหลเอา
เว้ย
น้องอ่อนเอา โอกสิเรา
จะเป็นจะเป็นเนาะจะมันเสียงหนังหนามาอย่าง
ลงใน โอ
ไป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 พากันหนีเมื่อให้เมื่อหน้าก็ไปโลด
โอ้ ย อ่อน